สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับบอลเด็ดจารย์น้ำเพชร วันนี้วันที่ ห้า สิงหาคม มีบอลน่าสนใจคือพวกแมตช์ตกค้างของยูโรปาลีกนะครับ วันนี้ผมคัดมาให้ สาม คู่นะฮะ น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ เราไปดูที่คู่แรกครับ คู่แรกนะครับชัคตาโดเนตส์นะครับ เปิดบ้านพบโวฟบวกนะฮะ คู่นี้ชัคตาได้เปรียบในแมตช์แรกคือบุกไปชนะโวฟบวกถึงถิ่นมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้กลับมาเล่นในบ้านแต่ก็ไม่มีคนดูนะฮะ ในแนวรุกของชัคตาโดเนตส์นะฮะ ก็จะมีโมราเอสนะครับสนับสนุนโดยสเตฟานเนโกแพทริก และก็ไทสันนะครับ ส่วนวอล์ฟบวกนะครับสามประสานเบรคาโลนะครับเวคฮอส แล้วก็เมเมดี้นะฮะ แมตช์นี้นะครับมีการคาดการณ์อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศานะฮะ ซึ่งน่าจะร้อนสำหรับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ชัคตาโดเนสนะฮะในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยถึงจะไม่มีคนดูนะครับ ก็น่าจะเอาตัวรอดได้เพราะเล่นได้เปรียบมาเล่นไม่เครียดเท่าไหร่ ในขณะที่วอล์ฟบวกเนี่ยจะต้องเน้นเพื่อเอาชัยชนะอย่างเดียวนะครับ คู่นี้นะครับผมมองว่าชัคตาโดเนสนะครับเฉือน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์หรือ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านพบ แอล เอ เอส เค Linz แมนยูเนี่ยถูกโฉลกกับทีมจากออสเตรียเหลือเกินนะครับ เวลาเจอทีมไรนะฮะยิงกระจายนะครับ และในเลกแรกเนี่ยแมนยูก็บุกไปถล่มมานะครับ ห้า ประตูต่อศูนย์แมตช์นี้สบายสบายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการมองว่าตัวผู้เล่นอาจจะเป็นตัวผู้เล่นสำรองลงนะฮะ ความน่าจะเป็นนะครับก็จะเป็นอีคาโลนะครับหน้าเป้าสนับสนุนโดยเจมส์มาตาแล้วก็ลินการ์ดนะครับ ส่วน แอล เอส เค Linz ก็จะมีคลอสเป็นหน้าเป้าสนับสนุนโดยเตเต้แล้วก็ไฟเซอร์นะฮะคู่นี้ยังไงก็ตามนะครับ ถึงแมนยูจะเป็นชุดสำรอง ผมว่าเหนือกว่าเยอะนะครับ น่าจะชนะสบายๆนะครับ สาม ประตูต่อศูนย์ คู่ที่สามนะครับ อินเตอร์พบเกตาเฟ่แมตช์นี้แตกต่างจาก สอง แมตช์แรกนะครับ เนื่องจากเลกแรกเนี่ยถูก cancel ไปเพราะในช่วงโควิด กลับมาแมตช์นี้นะครับ ก็มีการตกลงว่าเตะแบบแมตช์เดียวจบสนามเป็นกลางนะครับ เตะที่เกลเซนเคิร์เชนในประเทศเยอรมันนะฮะคู่นี้นะครับในแนวรุกอินเตอร์มิลานน่าจะเป็น สาม ประสานนะครับซานเชส ลูกากู มาติเนสนะฮะส่วนเกตาเฟ่นะครับหน้าคู่จะเป็นโรดริเกส มาตาสนับสนุนโดยคูคูเรล่าแล้วก็มักซิโมวิชนะฮะเปรียบเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยหลังจากปลดล็อกดาวน์มาเนี่ยสองทีมนี้ต่างกันสุดขั้วนะฮะอินเตอร์ดีเหลือเกินนะครับในขณะที่เกตาเฟ่รูดลงรูดลงนะครับแมตช์นี้ผมมองว่าอินเตอร์เอาชนะสบายๆครับพร้อมที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปเลยนะครับมองว่า สอง ประตูต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นบอลเด็ดจานะเพชรวันนี้นะครับขอฝากชัคตาโดเนสนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานไว้ในอ้อมใจ ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะครับ โชคดีทุกคนครับ